สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า แม่ทัพมาเองนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านที่มีนามว่าใช้ชื่อ user นะครับ 209362 นะครับ ยอดเซียนหมากเหนือ บาดาลนะครับ ยอดเซียนหมากบาดาลนะครับ 1,483 คะแนน โอ้โห เกือบเกือบ1,500นะครับ เป็นม้าเทียมม้าเทียมอะไรเนี่ยขึ้นเบี้ยสกัดขึ้นไปก่อนนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาอีกดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ยกม้ามาเป็นม้ามังกรสลับขวาครับอ๋อยกเม็ดขึ้นมาก็เป็นเม็ดซ้ายครับม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ แปรขบวนด้วยกันเป็นการซ่อนรูปนะครับจากม้าเทียมก็เป็นม้าสลับขวานะครับ เราก็ปูเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไปนะครับ ก็พยายามที่จะทำลายโครงสร้างของเม็ดคู่ต่อสู้ไม่ยอมครับกินตัดเข้าไปก่อนครับ กินมากินกลับกินตัดเข้าไปอีก หรือว่าจะปักทิ่มสูง กันโคนโคนก็ขึ้นตรงกลางได้นะครับ <coughs> เรากินตัดเข้าไปดีกว่าครับ กินตัดขึ้นไป แล้วก็หุบเรือมาโจมตีทางด้านปีกซ้ายของเราดีกว่าครับ ปีกขวาของสีแดงนะครับ โจมตีตำแหน่งม้าดีกว่านะครับ ถ้าเรือมาจับโคนเราค่อยเอาโคนขึ้นไปไล่เรือนะครับ จังหวะนี้หุบเรือนะครับ หุบเรือมาหนึ่งตาเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ปูเบี้ย3ตัวขึ้นไปเลยคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือมาจับกินโคน แม่เราเห็นซะก่อนครับก็ดันโคนขึ้นไปจับกินเรือเหมือนกันครับ จับมาก็จับกลับไม่โกงนะครับตำแหน่งนี้ปูเบี้ย3ขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราจะพยายามจะทำลายโครงสร้างของม้านะครับ ม้าตัวสูงนี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับนะครับ คุมพื้นที่นะครับได้เบี้ยสูง สะกดทับนะครับแม่ลิ้นพันกันนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับตำแหน่งนี้ก็ขึ้นโคนครับนะครับ แล้วเราก็จะเก็บขุนครับหน้าผูกเบี้ยในตัวครับยกม้ามาจับกินเบี้ยเรามาแบบเงียบๆนะครับผูกไว้ก่อนครับ เก็บขุนเรียบร้อยนะครับ ก็ตาต่อไปก็น่าจะเป็นคิวของเรือนะครับ แต่จังหวะนี้เป็นคิวของคู่ต่อสู้เดินก่อนนะครับทำก่อนนะครับ หมากสีแดงตัดสินใจกินตัดเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ เบี้ยริมกินขึ้นไปครับนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ โคนของสีแดงเป็นโคนล้าหลังอยู่1ตัวนะครับเอ้าคู่ต่อสู้ได้ยินเราหรือเปล่าครับระเบิดเบี้ยขึ้นมาครับ จะนำโคนขึ้นมาใช้งาน2ตัวนะครับ แบบนี้ก็ต้องกินตัดเข้าไปก่อนครับเบี้ยในนะครับเบี้ยนอกกินไม่เบี้ยในเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ใช้โคนกินขึ้นมาตำแหน่งนี้แทงเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ เราจะทำลายโครงสร้างเบี้ยคู่นะครับ คู่ต่อสู้ต้องแลกกับเรานะครับ ถ้าไม่แลกเราก็อาจจะกินครับคู่ต่อสู้ เบี้ยกินเข้ามาก็ ไปครับ เสียดายจังหวะนี้นะครับ ใช้ม้ากินดีกว่านะครับจับเรือนะครับแล้วก็จับโคนนะครับโอ้โห เดินไวไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นเกม10 นาทีครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ บางครั้งก็มือไวใจเร็วนะครับคิดน้อยไปหน่อยนะครับจังหวะนี้ก็ขยับเรือครับขยับเรือมาต่อเลย เอาตัวขวาหรือตัวซ้ายดีตัวขวาก็ได้นะครับ ขยับเรือมาต่อเดี๋ยวเราจะโจมตีเบี้ยนะครับที่อยู่หน้าโคนเราจับอยู่นะครับเรือเสริมไปอีกหนึ่งตัวครับ ต่อสู้จะถอยโคนไปผูกหรือเปล่าครับในตำแหน่งนี้ เบี้ยขาดอยู่นะโอ้โหคู่ต่อสู้สวนขึ้นมาครับ ใช้เบี้ยแทงใส่นะครับ ต้องการแลกตัวละลายตัวแน่นอนครับ ในรูปทรงแบบนี้นะครับ ตัวหมากก็ยังเท่ากันอยู่นะครับจังหวะนี้ก็ตัดสินใจเอาโคนกินขึ้นไปครับ นะครับก็ กินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากิน ขุนไปไล่กินม้า ม้าถอยผูกเบี้ยจับกินเบี้ยไปครับ เราสามารถนะครับ นำโคนนะครับนำโคนขึ้นไปกินได้ ยอมเสียเบี้ยทางด้านปีกซ้ายไปดันโคนกินขึ้นไป ได้จังหวะโจมตีนะครับ ถ้าเอาม้าไปผูกก็ได้นะครับ แต่อยากจะลุยนะครับใช้โคนดีกว่านะครับ ใช้โคนกินขึ้นไปเราโจมตีเม็ดนะครับ ก็เป็นจังหวะ เทมโปนะครับเทมโปก็เข้าโจมตีก่อนนะครับคู่ต่อสู้ต้องแก้ไขกับเม็ดครับ เราก็ถอยโคนครับถอยโคนนะครับเอาจังหวะที่เดินอีกท่า แต่งตัวนิดนึงครับไล่กินเม็ดอีกเม็ดจะไปไหนครับ ถ้าเม็ดถอยลงไปเราก็เอาม้าไปผูกเบี้ยได้อ้าวคู่ต่อสู้ใช้ขุนมาแบบนี้ก็ ขยับเรือไปครับนะครับขยับเรือไปเดี๋ยวเราจะลุกกิน คู่ต่อสู้เอาเรือมากดแบบนี้ ก็เอาเรือรุกไปก่อนครับนะครับปุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดปิดนะครับ เอาม้ารุกผูกเบี้ย เอาเม็ดเสริมขึ้นไปนะครับตอนนี้เราโฟกัสไปที่ขุนดีกว่านะครับ ทิ้งไปแล้วเราจะนำโคนรุกนะครับกินเม็ดฟรีนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อรบคุณครับคู่ต่อสู้เห็นนะครับ เห็นก็รุกก่อกวนไปอีกหนึ่งดอกครับนะครับรุกปักเข้าไปดีที่สุดใช้เม็ดปิดนะครับ ใช้เม็ดปิดเราจะเสริมมาอ้าว มาแบบนี้ จำเป็นนะครับคู่ต่อสู้มาไล่กินเรือเรานะครับเราก็เลยต้องใช้เรือกินโคนครับแลกกันไปคนละตัวครับนะครับคู่ต่อสู้ก็กินเบี้ยเราเหมือนกันนะครับ จังหวะต่อไป ต้องใช้ยุทธการการกดนะครับก็ขอกดไว้หน่อยนะครับ กดไว้หน่อยน่าจะดีที่สุดครับกดเม็ดนะครับกดเม็ดแล้วก็จับกินเบี้ยนะครับ ก็สร้างจังหวะทีเดินนะครับ เพื่อการโจมตีคู่ต่อสู้จะ ผูกเบี้ยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเดินขุนหลบ ผูกเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้ไม่ให้กินนะครับ เราเป็นต่อแค่โคนนะครับตอนนี้ ใช้ม้ารุกไปก็ได้ครับ เอาโคนดันขึ้นไปก็ได้แต่ ไม่อยากให้โคนเสียตำแหน่งเสียหลักนะครับตำแหน่งนี้ก็ยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ยครับลุมกินเบี้ยนะครับ แต่เป้าหมายเราจะกินเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงคู่ต่อสู้ยอมกะว่าเรือแรกกันนะครับแต่เราไม่กินเบี้ยครับนะครับเรายังไม่กินครับเรากินเม็ดก่อนนะครับเม็ดตัวป้องกันของขุนนะครับ คู่ต่อสู้ ขุนอยู่โดดเดี่ยวเหลือเกินนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือรุกอีกทีนะครับ ให้สีแดงถอยลงไปนะครับ ตั้งรับกันหน้าโคนหน่อยนะครับ รุกก็ไปปักกันไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับฮะ แม่ทัพนะครับไม่ยอมกลับนะครับโอ้เข้ารวมพวกนะครับในฐานที่ตั้งของตัวเองนะครับ ฉายเดี่ยวมาแบบนี้ก็ใช้มารุกเข้าไปครับแม่ทัพมาเองก็ต้องรับแขกกันหน่อยนะครับในตำแหน่งนี้หรือเอาขุนมาดักก่อนครับ นะครับโอ้โหอยู่ในวงล้อมของเราแบบนี้นะครับ เอาเรือรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ คู่ต่อสู้ติดเรือรุกอีกนะครับติดเรือก็รุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอก แล้วก็ถอยโคนขึ้นลงมานะครับถอยโคนขึ้นมา ถอยโคนลงมา ถอยมาผูกเรือยกม้า ม้ารุก ลอดคอม้าพอดีนะครับก็ รูปนี้ คู่ต่อสู้เอาเรือออกมาทันไหม ทันอยู่นะครับถ้าจะเอาเรือออกมาจริงๆนะครับ เราขยับโคนเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าเอาเรือขยับมาหนึ่งตาแบบนี้ก็ใช้ม้าครับนะครับ รูปนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอามารุกนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิง2นะครับ ขุนลงไปแล้วก็เอาเรือลอดคอม้านะครับ ที่ตำแหน่งชอช้าง2นะครับ ก็รูปนี้ก็น่าจะแก้ไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ พยายามดึงตัวครับดึงเบี้ยหงายออกมาใช้จังหวะนี้เราก็เอามารุกปักเข้าไปนะครับ แล้วก็สอดไส้คาราเมลนะครับลอดคอม้าจนสวยงามนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่ก้าฟ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับแอดมินนะครับ ถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนก็กด Super Thanks ครับ เลือกจำนวนเงินที่ต้องการได้เลย และพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับ ผู้ที่ชมขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ